อย่า อย่าอย่าอย่าโจรขโมยรถ
แรง
เออคือว่าเดี๋ยว เออเนี่ยได้นักแข่งคนใหม่ละ
แรงจ้า
เอาไปลุยป่ามาตอนวันอาทิตย์ที่แล้วไอ้กุ้ยเองขี่ได้นี่
ได้พอดี
ไอ้ขี่รถคลัตช์เป็นนี่
พอดีเลย
เออว่ะพอดีเลยว่ะเออ
ใช้ได้
เออ
แรงจากขนาดเบา
เดี๋ยวทำมือเยี่ยมหน่อยดิ เออเดี๋ยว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 เออ อ่าลองหน่อยสิ ดูซ้ายดูขวาด้วย อ่ามันขโมยรถไปละ มาแล้วมันมาแล้วมันขโมยรถเราไปขี่ ดูซ้ายดูขวาก่อนนะเว้ยเฮ้ย รถเด้อรถเด้อ เอออย่าดูข้างเดียวนะเว้ยหนู มีรถคันไหนบ้างที่เจ้ากุ้ยขี่ไม่ได้ ย่า
แข็งไหม
แรงไหมกุ้ย
แรง
ยังไงกุ้ยนี่มันต้องขี่นั้นแล้วเจ้ากุ้ยมันต้องขี่แปดห้าล้อโตแล้ว
อู้ผมไม่ต้องทำ
อ่าใช่ธรรมดาใช่ธรรมดา
บอกเลยคันนี้
เหมาะไหม
เหมาะ
เออ
เขาเขาเข้าป่ากันทั้งสารทั้งตามกล้าเลย
<laughs> เฮ้ยวันหลังจะพากุ้ยเข้าป่าด้วยเว้ยเฮ้ยกุ้ยเองไปไหม เออ ใส่เกงขายาวใส่รองเท้าผ้าใบดีๆใส่สนับแข้งสนับขาใส่หมวกกันน็อก แว่นถุงมือพิธีนมี ขี่คันนี้ไปเลย เออ เดี๋ยวนะจะขี่คันนั้นเอง รถจะกล้องมันไม่มาเอา เออเห็นคันไหนมันขี่ได้หมด
มันแหละ
อ่า
แรงอยู่
<laughs> ฮะ
แบบชอบแบบได้ใจอะแบบมัน
<laughs> มันยังมาขโมยเราขี่อีก <laughs> เอออ่ะโอเคเดี๋ยววันไหนขี่เข้าป่าเดี๋ยวจะพาเข้าได้คุยเด้อ เออ
อันนี้คือ
โซนิกของพี่โต้ง